วิธีทำความสะอาดผ้าปูโต๊ะแต่ละชนิด ผ้าปูโต๊ะของร้านเราจะมีทั้ง 3 แบบนะคะ แบบโฟม แบบลูกไม้ และแบบใส ผ้าปูโต๊ะพลาสติกแบบโฟม จุดเด่นคือมีลายให้เลือกเยอะ สีสดใสและคมชัด มีทุกเทศกาลให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นลายสัตว์หรือลายดอกไม้ก็มีให้เลือกหลากหลายชนิด ด้านหน้าจะมีลายนูนจากแผ่นโฟมกันลื่นด้านหลัง เป็นโฟมยึดกันลื่นอย่างนี้เลย วิธีทำความสะอาดง่ายมากๆ เพียงใช้ทิชชู่หรือผ้าสะอาดซับให้แห้ง และหากยังไม่สะอาด สามารถใช้น้ำเช็ดตามได้อีกรอบ ผ้าปูโต๊ะพลาสติกแบบลูกไม้ เหมาะกับการปูเพื่อความหรูหรา มีลายไทยนูนชัดเจน ให้ความรู้สึกเหมือนผ้าจริง มีรอยปั๊มนูนสูงต่ำดีเทลชัดเจนมาก ด้านหน้าที่เป็นลายฉลุจะมีพลาสติกใสกั้นทำให้อาหารไม่เลอะบนโต๊ะจริงแน่นอน วิธีทำความสะอาดก็คือ ใช้ทิชชู่ซับหรือแช่ทิ้งไว้ให้มันดูดน้ำออกมา หลังจากนั้นใช้น้ำสะอาดทำความสะอาดอีกรอบนึง เป็นคราบฝังแน่นแนะนำให้ใช้น้ำอุ่น แช่ทิ้งไว้และเช็ดตาม ผ้าปูโต๊ะพลาสติกแบบใส จุดเด่นคือเรียบเนียน
สีสดใสเหมาะกับโต๊ะที่เป็นพื้นกระจก เพราะว่ามีความโปร่งแสง ด้านหลังมีเส้นตารางเพื่อกันลื่น วิธีทำความสะอาดก็คือ เพียงใช้ผ้าสะอาดซับให้แห้งหรือใช้ทิชชู่เช็ด เพียงเท่านี้ผ้าปูโต๊ะก็กลับมาสะอาดเหมือนเดิมแล้ว